สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่รอบสื่อเดอะสโตนพระแท้คนเก๊ตอนนี้คนแบบเยอะแยะมากมายเรียกว่าล้อมผมไปหมดเลยนะตอนนี้คือผมบอกเลยว่าคนเยอะมากตอนนี้คือผมน่ะได้อัดคลิปบรรยายบรรยากาศมาแล้วว่าผมมีอะไรบ้างว่าแต่คนเยอะแยะมากมาย ก็ ดูท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันเยอะมากจริงๆดูดิ โหเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่เรื่องนี้นะครับนี่ตอนนี้2ทุ่ม 8แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงภาพยนตร์ชมกันแล้วนะว่าเรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาพูดความรู้สึกหลังชมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปรับชมกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ขณะนี้ที่ผมอัดคลิปเดียวอยู่เนี่ยเป็นรอบสื่อ The Stone พระแท้คนเก๊ต้องบอกว่าตอนนี้คนแบบว่าเดินกันชุลมุนนะครับใกล้ๆมากมาแบบแถวนี้คือแบบ คนพลุกพล่านผมมากเลยตอนนี้ผมก็เลยถ่ายตรงหน้าโปสเตอร์ใหญ่ๆเลยตอนนี้คือบอกว่าคนเดินกันเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้เป็นรอบสื่อที่ตั้งแต่ผมดูรอบสื่อนะน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยมาเลยนะปกติรอบสื่อผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะแต่เรื่องนี้คนมีนักแสดงดาราดัง ๆ มากันเยอะเพียบเลยนะผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นหนังอีกที่น่าติดตามมากและอีกอย่างหนึ่งคนเยอะมากนะผมน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยมารอบสื่อแล้วนะโอ้โหพารากอนเรียกว่าพารากอนแทบแตกอะเต็มเต็มตรงนี้หมดเลยพารากอนอาจจะแตกได้เลยนะในโซนชั้นโรงหนังนะก็ตอนนี้มันได้เวลาหนังเข้านะครับ ก็ผมเพิ่งเคยเห็นพารากอนชั้นโรงหนังคนแทบแตกท่านผู้ชมคือแบบเยอะแยะมากมายเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเยอะแค่ไหนอ่ะ ดู โหเยอะไหมล่ะ เยอะไหมเยอะเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่ผมมารอบสื่อ คือปกติผมไม่ค่อยได้มารอบสื่อครับ อันนี้คือครั้งครั้งหลาย ๆ ครั้งไม่ได้มารอบสื่ออันนี้คือน่าจะเป็นนับว่าเยอะพอๆกับธี่หยด เผลอๆเยอะกว่าธี่หยดอีกนะเรื่อง The Stone นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะได้เวลาหนังฉายแล้วตอนนี้2ทุ่ม 10แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในดู แล้วก็จะกลับมา รีวิว หรือความรู้สึกหลังดูจะไม่มี spoil นะครับคลิปนี้ดูได้เพลินๆไม่มี spoil แน่นอนเพราะว่า เออ มันยังรอบสื่ออยู่เดี๋ยวเราค่อย spoil ช่วงที่หนังฉายไปแล้ว หลาย ๆ วันค่อยมา spoil เรายัง spoil ไม่ได้นะครับด้วยจุดอะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับชมตอน2ทุ่มนี้แหละตอนนี้11นาทีเดี๋ยวเราเข้าโรงภาพยนตร์กันแล้วนะครับโอเคครับดูตั๋วด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็สวัสดีครับ โอเคครับได้เวลาหนังฉายแล้ว เราจะเข้าไปดูกันนะครับตอนนี้2ทุ่มคนเยอะมากท่านผู้ชมโคตรเยอะอะเดี๋ยวผมจะฝ่าฝูงชนไปก่อน ฝ่าฝูงชนเดินเข้าไป โอ้ เยอะมากท่านผู้ชมเยอะมาก เยอะจริงๆขออนุญาตฝ่าฝูงชนก่อนโอ้เยอะจริง ๆอ่ะ นี่ดู ดูโปสเตอร์ไปก่อนดูโปสเตอร์ไปวางพางก่อนท่านผู้ชมดู โอ้โห เยอะมากดู เออเยอะจัดนะ